สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากำลังจะจะไป
ฉลมไทย
ไปเฉลิมไทยค่ะ อันนี้คือชื่ออะไรคะ
ไทยจะบอก
สวัสดีค่ะ ชื่อเจน
อุ้ยตาดำ
ชื่อจริงชื่อ
ชื่อเจนจิราเงินทองค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อหนึ่งฤทัยพรหมเวท
เนาะ ชื่อเล่นชื่อน้ำอันนี้ชื่อสุมิตาค่ะ
สุดาจันทร์ภูลชื่อเล่นชื่อเลค่ะเลยา
บ้านอยู่ไหนคะ
บ้านอยู่ระยองค่ะ
อำเภออะไรคะ
บ้านเขาอยู่ที่นั่นคนนั้นชื่อพี่อะไรนะคนนั้นชื่อพี่อะไรนะแต่แก้วพี่อะแก้วแก้ว
พี่พี่แก้ว พี่แก้วชื่อแก้วค่ะแก้วไหนคะ
แก้วเออ แก้ว ไม่รู้จักแก้วกันดา
แก้ว บ้านอยู่ไหนคะ
ใครคะ ใครคะ ระยอง
อำเภออะไรล่ะ
อำเภอเมืองตำบลเนินพระ
อันนี้อำเภออะไร
อยู่อำเภอบวกแดงจังหวัดระยอง
อำเภอ
ระยองหมดเลยอำเภอหนูไม่รู้
อำเภออำเภอ จังหวัดระยองอยู่อำเภอศรีราชาเหรอ
ไปหัวแดงกันทั้งแกงเลยอะ
ไปไหนอ่ะ หัวแดงป่ะ เอาเบอร์เปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเบอร์ป่ะ
แปดเจ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดอะไร
เอามา ไปเลยมากปะฮะ
เอาเบอร์ป่ะ
เออไม่ออกมา
เออเออ
จะพูดอะไรเหรอวะ
แบบว่ามึงเป็นเด็กแบบติ่งเร่งติ่งมากเลยอะเอาแบบเลิกติ่งเร่งติ่งอะอะไรอะไปไม่ได้อะไป
สิ่งนี้สิ่งอะไรวะ สิ่งลิง
ไปไม่ได้อะ
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
ไปไม่ได้อะ
ไปไม่ได้แต่เลยไปไม่ถูกเลยตรงสิ่งลิงติงอะ
เอาป่ะ ติ่งไปไม่ได้อะ
นี่มึงเป็นอะไรมากปะฮะพ่อแม่ไม่รักเหรอ
อ๋อ
เออไม่ปัญหาเหรอ
ตลกเจ็บ